ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมจิกซิกรู้ภัยเข้าใจรับมือได้ เสริมองค์ความรู้แก่บุคลากรกรมประชาสัมพันธ์ ในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ด้านการจัดการข้อมูลข่าวสารในภาวะวิกฤตค่ะที่ห้องประชุมชั้นสอง โรงแรมคริสตัล อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก กรมประชาสัมพันธ์ โดยส่วนส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่ จัดกิจกรรมจิกซิกรู้ภัยเข้าใจรับมือได้ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนางมุจรินทร์ทองนวล ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยบุคลากรของสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างเข้าร่วมค่ะสำหรับกิจกรรมจิกซิกรู้ภัยเข้าใจรับมือได้ จัดขึ้นเพื่อซักซ้อมบทบาทการปฏิบัติงาน ด้านการประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤต ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะ ได้แก่จังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตลอดจนเสริมองค์ความรู้ด้านสาธารณภัย เชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เมื่อเกิดสาธารณภัยในพื้นที่ และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปยังประชาชน เพื่อเตรียมความพร้อมตั้งแต่ก่อนเกิดภัย ขณะเกิดภัย และภายหลังเกิดภัย ลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ โดยตลอดการจัดกิจกรรมนะคะ มีการบรรยายและฝึกปฏิบัติค่ะ อาทิ สถานการณ์แผ่นดินไหว การคาดการณ์อุทกภัยปลายปี และการเข้าถึงข้อมูลอุตุนิยมวิทยา เพื่อการประชาสัมพันธ์อย่างเข้าใจและรวดเร็วค่ะบทบาทของภาคส่วนต่างๆ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชน การแจ้งเตือนภัยระบบ Cell Broadcast โดยมีบุคลากร จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา และกองทัพภาคที่ สี่ เป็นวิทยากรค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีการเสวนาเรื่อง ภาวะวิกฤตรู้ภัยเข้าใจรับมือได้ บทบาทของกรมประชาสัมพันธ์ในภาวะวิกฤตของประเทศ และการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารเชิงรุกระดับพื้นที่ และการบริหารจัดการข่าวสารในสถานการณ์วิกฤตค่ะด้านผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ หก ได้กล่าวค่ะว่า ภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตและทรัพย์สิน และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน กรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์ภาครัฐที่ต้องปฏิบัติงานเชิงรุกเมื่อเกิดภัยพิบัติหรือวิกฤตการณ์ของประเทศผ่านการประชาสัมพันธ์และให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องรวดเร็วเชื่อถือได้แก่ประชาชนรวมไปถึงจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม Joint Information Center หรือ จิก เพื่อเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างส่วนราชการภาคเอกชนและสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช